เอาละมาเกือบครึ่งทางแล้ว อยู่องครักษ์แล้ว แวะเติมพลังก่อน <laughs> ตุนเสบียง <laughs> ตุนเสบียงกันตอนเช้า เนี่ยฟ้าเริ่มสางแล้วก็เดี๋ยวไปถึงก็น่าจะหกโมงนิดๆพอดีฝนเปิดพอดี อ่า อันนี้ก็คือแก๊งดันเนินครับจากอินดี้นะ อ่า
เอ๊
แก๊งร้อยโลครับ อนาคตจะไปร้อยไมล์ฮะ ร้อยไมล์ไหมนะ เราร้อยไมล์ป่ะก่อน
ไม่ไป
<laughs> แต่ว่าป้ายทุกคนไปทั่วเลยนะไอคนเนี้ย
ไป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 
อ่ะเดินทางกันต่อ
ไปไปไป
ไปไปไป
ไว้ก็โกโก้อะ
อืมเฮ้ยฟ้าสวยด้วยนะ โอเค อีกประมาณสามสิบห้านาที ประมาณสามสิบห้านาทีเราก็
เราก็จะนอนหลับ
จะหลับบ้าเหรอ <laughs> เราก็จะถึงเขื่อนขุนด่านปราการชลเนาะนี่เราอยู่บนถนนรังสิตนครนายกใช่ไหมเราเพิ่งออกจากองครักษ์มา เมื่อกี้แวะเติมพลังกันเรียบร้อยแล้ว
เติมเติม
ข้างหลังเป็นไงบ้างข้างหลัง
เติมไม่ได้เลยเมาเมาค้างนิดหน่อย เมาเมาค้างนิดหน่อยก็เลยเติมไม่ได้
ข้างหลังเขากินกันจริงจังมากนะ
เพราะว่าเพราะว่า
ค่ะรอรอข้าวเย็นอีกสักแป๊บนึงค่ะ
เราเข้าเย็นสี่โมงเย็นนะคะ
รอเขาเย็น โอ้ยยังนี่ยังเช้าอยู่เลยอีกหลายชั่วโมงกว่าจะเย็น
ใช่แล้ว
ห้าบาทสิบบาทไปเล่นกันเนาะ
แต่น้ำหน้า
และแล้วเราก็มาถึงกันแล้วนะจ๊ะ สำหรับเขื่อนขุนด่านปราการชลเห็นไหม
นี่
สว่าง
หวย เนิน เนินนั่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะวิ่งขึ้นลงทางเนี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะวิ่งตรงนี้นะหมวย
ใช
เนี่ย่ ลงมากลับตัวแถวนี้นะ
ไม่กลับมันจะไปนู่นเลยมันจะไปกลับ
แล้วเราก็จะขึ้น แล้วเราก็จะขึ้น
เราจะไปตรงหน้าเขื่อน เราก็จะขึ้น
ขึ้นขึ้นขึ้นนี่เลยหมวย
เอาเราลงมานี่
แมน
วิ่งลงแล้ววิ่งขึ้น
อันนี้คือเนินนิพพานเหรอ เราไม่รู้ตัวเลยนะ เพราะเราไปถึงเนินนิพพานมันมืดแล้ว
ใช่วันนี้ผ่านหมดแล้ว
<laughs> เราไปกลับตัวก็คือมันมืดแล้วไง set up ทุกอย่าง นักกีฬาที่มาซ้อมก็พร้อมแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ที่เขื่อนขุนด่านปราการชลแล้วนะครับ แดดเริ่มมาด้านหลังแล้ว อ่า ดู อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้ในการมาซ้อมกัน ฮัลโหล สวัสดีครับ อีกหนึ่งมาราธอนแรกเหมือนกันนะครับพี่ทินนะครับ มาวันนี้มา
สู้ๆค่ะ
<laughs> ดิวดิวไหวไหมเสียงล็อกรถ
เสียงนี่ไง
ยังถามผมเมื่อ
เสียงเขาแบบ
มันเพิ่งเปลี่ยน มันเพิ่งอัปเดต
พี่พี่เก็บเก็บใส่รองเท้าไหม
อร่อยไหม โอเคนะ
ได้อยู่แบบนี้
ผูกผูกเชือกใหม่ไหม
อันนี้อะไรข้างบนเนี่ย
เอาเอาเอาไปเชือกไปซ่อนหน่อย
เออใช่ไป
อาวุธ
อ้าว
อาวุธเพียบเลย
อาวุธเพียบเหมือนกัน
เปลืองมากนะคะทรัพยากร
ใช้ทรัพยากรเปลืองมาก
ถึงสามคนทีเดียวค่ะพี่นก
อันนี้เขาเรียกว่าผูกรัดข้อนะคะ
อืม อืมผูกรัดข้อ
มองไม่เห็นรูอ่ะ ฝั่งเนี้ย
อืม
ตีนตีนไม่เป็นไรให้สองคนนี้มาจัดการ
ได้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 
ดึงมันลงไปข้างอย่างนี้
ดึงดึง
โอเค อีหนุ่มฝั่งฝั่งฝั่งอีหนุ่มมาแน่นอยู่
โอเคใช่ใช่ใช่
โอเค
นั่นนั่นลูก อ่า
อ่าฝั่งขวาเสร็จแล้วค่ะเหลือฝั่งซ้าย
นี่
นี่ผูกปุ๊บ
อ่ะ
อ๋อ
อ่ะ
คอล็อกเลยนี่
อ่ะ ให้หนุ่มปลุกให้หน่อย
<laughs> ได้ที
ได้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 อืม
ชำนาญเลยนะคะพี่ติน
ได้เลย
ใช่เนี่ยเดี๋ยวเก็บค่าจ้าง
ของเราของเราเชือกมันสั้นเราก็เลยอ่ะไว้เท่านี้
มันจะต้องพอดีเลยเชือกอย่างนี้มันจะต้อง
ห้าบาทสิบบาทค่ะพี่นก
อืม
ต้องแทบจะสั้นไปด้วยซ้ำ
ใช่ของเรามันสั้นไปเราก็เลยเอาออก
อ่ะ ได้แล้วนะเนี่ย
โอเคได้เดี๋ยวพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เห็นไหม
เฮ้ยโอเคโอเค
ready ready โอ
โอเคเลยโอเคเลย
อ่ะ
ขอบคุณมาก
ขึ้นเขาขึ้นเนินเนี่ยแต่ว่าถ้าถ้า
แล้วกดนาฬิกาเลย
ดูนาฬิกาใครจะเพี้ยนนาฬิกาผมไม่แหละเพี้ยน
กดแล้วจ้ะ
นาฬิกาหรือคน
คนก็เพี้ยน
เดี๋ยวเรา
นาฬิกา
ออกไปแล้วเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้าย ตรงนั้นจะสวยเลย ออกตัวมา ตรงนั้นสวยนะ แสงสวย อ่าอันนี้เขาจะอะไรนะ ขึ้นเรือไปเที่ยว
เราจะถ่ายรูปกันไหม
จะถ่ายตรงไหนดี
ถ่ายตรงนี้เหมือนครั้งที่แล้ว
เราจะถ่ายรูปกันก่อน เนี่ย ไม่ได้ซ้อมวิ่งเท่าไหร่หรอกมาถ่ายรูปซะเยอะเชียว มีมีบ่นด้วยไม่ให้ถ่ายใจเย็นๆนะถือกล้องสองมือเลยเนี่ย เนี่ยรูปนิ่งก็ต้องถ่ายวิดีโอก็ต้องเอาอะไรก็ไม่รู้
เขาจะถ่ายผู้ชายถอดเสื้อ อ๋อ
พี่ต้องวิ่งไปไหน
วิ่งไปตรงนั้น
ทำไมหมวยเห็นเห็นทางเป็นเขาอยากขึ้นไปใช่ไหมล่ะ เรากลับตัวตรงนี้เลยเดี๋ยวไปที่สันเขื่อน ใช่ ป่าโวน
ถึงมีมีไม่ไหวก็เดินนะ
ใช่ไปกลับตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไร
นี่กลับตัวแบบญี่ปุ่น อ่ะได้ดูคลิปไหมไวรัลอ่ะ อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูถ่าย อ่ะทำให้ดู
นะคะ
มาพี่ตินมาค่ะพี่ติน โอ้นี่นี่พี่ตินนี่เนี่ยโอ้ยยาว
มันลดลดการบาดเจ็บด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเราเลี้ยวปกติอย่างเงี้ยมันจะใช้พลังงานเยอะ
เออเออแต่เราต้องทรงตัวดีๆนะ
เดี๋ยวเอาใหม่ใหม่
เอามาค่ะ
ระวังระวังหน้าขมำนะคะ ไม่เคยทำอย่าหาทำบ่อย
หลังอ๋อ
โอ
ใช่ใช่
นั่น้นั่นนั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหม
ไม่ได้
นั่นแน่นั่นแน่ระวัง
ระวังปวด
เปล่ากะจะมาตั้งกล้องถ่ายรูป
เออ
เพราะตอนนี้กำลังสวย เพราะเดี๋ยวเราจะวิ่งไปตรงนู้นนะฮะหมดแต่ถ่ายรูปกันอยู่ โอเค หกหนึ่งศูนย์ สภาพดีอยู่ ยังไม่มากัน ฮัลโหล ละเริงหน่อย อืม พื้นที่ตรงนี้ไปจนถึงเขื่อนก็คิดซะว่าซ้อมสะพานชลมาศนะฮะ เพราะเราจะเจอพื้นแบบนี้ไปกับราวๆสิบสี่กิโล
แบบเนี้ยตอนหนอเนี้ยเหรอ
ปูนแบบนี้ฮะ
สิบสี่เลยเหรอ
ประมาณสิบสี่ สิบสี่ถึงสิบห้าโล
ไปกลับใช่ไหม
ใช่ ไปกับสะพานชลมาศ บางแสนไง
ปล่อยช่วงตีสองใช่ไหม
ใช่ ตีสองครึ่ง แล้วแต่ว่าบล็อกไหนด้วยต้องดู
โอ้โหน่าจะบล็อกสุดท้ายอะ
บล็อกแรกออกตีสองค่ะพี่
ไปสันเขื่อนกัน ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงโลเลย หอบแล้ว warm up นะฮะ warm up แดดมาแล้ว อันนี้เขื่อนขุนด่านนะฮะ ไม่ใช่เขื่อนแม่กวง <laughs> เขื่อนเขื่อนแม่กวงนี่ออกมาบ่ายอีกแล้วนะฮะ ย่างสด จำได้ดี ซี เอ็น เอ็กซ์ ร้อยนะฮะ แต่ว่าพี่หนุ่มเราเข้ามาถึงเขื่อนช่วงประมาณช่วงเที่ยงใช่ไหมเที่ยงครึ่ง ยังอยู่ไหม ยังไหวนะจ๊ะ ไป แดดมาแล้วจ้า ตรงนี้เป็นแบบ ทางเรียบก็ยังล่าเริงได้นะ
ขับตัวแบบญี่ปุ่น
ไหนดูดิ ตรงนี้เป็น <coughs> ระยะ warm up นะฮะ ที่เราวิ่งกันไปตามสันเขื่อนมาสักครู่นี้ เมื่อกี้เราอยู่ตรงนู้น แล้วก็ มาบนบริเวณเขื่อน ทีนี้ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าเป็น จุดไฮไลท์ละ เราก็จะ downhill ยาวๆ เดี๋ยว แต่ตอนนี้อาการ ไอ ที บี เหมือนจะมาแล้ว เราแค่รู้สึกว่า เอ็นเข่าด้านขวามันเริ่ม เริ่มตึง เดี๋ยวลงเนินก็รู้ถ้าถ้าเจ็บอีกก็ ที่บอกว่าเตรียมเข้าสู่ จุดไฮไลท์ของขุนด่านแล้ว จะเจ็บหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าตอนนี้ ใครอยู่น้ำเติมน้ำก่อนเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวขาลงขาขึ้นก็ จะไม่มีน้ำ support จนกว่าจะกลับขึ้นมา warm up ไปแล้ว
มันสองโลเมื่อกี้
หนึ่งจุดหก โลนะครับ
อร่อย
อ่าอร่อยอันนี้เกลือแร่จากสตองเคครับสตองเคครับสตองเค
ใครวะเนี่ย ต้องเข้าแล้ว
เราไม่เคยเราไม่เคยกิน
ใช่
สีม่วง
อ่าสีม่วงอร่อยหอมองุ่นอันนี้
หอม
องุ่นค่ะ
จริงตัวตัวสีเหลืองอันนี้ดีอันนี้อันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีนะ
ไอ้ส้มเหรอ
เป็นเกลือแร่กลิ่น
ทำไมมันเป็นก้อนน่ะ
กลิ่นมะนาว
มันเป็นก้อนเหรอ
กลิ่นมะนาวมันเป็นผงครับมันเป็นผงคุณจำไงเป็นก้อน
อ๋อมันเป็นผงโอเค
เนี่ยเขย่าเป็นผง
มันเป็นผงเป็นผง strong K
อ่าเป็นผงละลายน้ำ ละลายน้ำหนึ่งซองเนี่ยสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรกำลังอร่อยเลยนะแล้วตัวนี้ดีด้วยเพราะว่า
โอเค โอเค
ของเขามีวิตามิน บี
เหมือนเจ้าของแบรนด์มาเอง
วิตามิน บี ป้องกันตะคริวป้องกันตะคริวด้วย
ขายเก่งขายเก่งนะเนี่ย
อ่าใช่
ขายน้องให้ด้วยค่ะ
ของแบรนด์มาเองนี่ค่ะ
เราได้พักเรื่อยๆอยู่
ดิฉันมี
<laughs> พร้อมมากโอเค
ในวันนี้จะ มาตอนนั้นไหมคะ
เราพร้อมที่จะไป stage ถัดไปหรือยังฮะอันนี้เราเพิ่งผ่าน stage แรกอันนี้ถึงสะพานเชื่อมใจละ
คุณเสียงพาถามว่าไปเที่ยวไหนกันล่ะคะ
อันนี้มันหกร้อย
อืม ไปเดี๋ยวไปลุยกัน stage สองของขุนด่าน ไปจ้ะ stage ถัดไปพร้อมลุย ยูฮูยังไหวอยู่นะเพราะเมื่อกี้ถือว่าเป็นการ warm up นะครับ
ใช่ โอเค
warm up ก็พอหอบแล้ว
ยังไหว
บอกเลยว่า ขา downhill อาจจะสนุกมาก
แต่ตอนขึ้นก็
เดี๋ยวเราจะลงกันไปแบบ ลงกันไปแบบร่าเริง
หลังท้าย
ดูคนข้างหน้า เนี่ยครับ พี่หนุ่มอันตานะฮะ แน่นๆไปเลยฮะ อ่าดูสิ ไป ซี เอ็น เอ็กซ์ ด้วยกันฮะเข่าทุกลูกเนินทุกเนินไม่มีเดินฮะ
ก้าวสั้นๆครับ ก้าวสั้นๆครับ
ก้าวสั้นๆซอยขาทีๆ อ่ะข้างหลังยังสบายดีนะ โอเค
ให้สัญญาณแซงอยู่
ขอแซงก่อนนะ
ใจะเย็นๆนะเหม่งๆ ไม่แต่เนินอันเนี้ยมันยังไม่ชันเหมือนที่เราเจอที่ ซี เอ็น เอ็กซ์ เนาะ ซี เอ็น เอ็กซ์ นี่แทบเบรกไม่อยู่เลย อืม
ได้ต้องต้องลองไปชิมดูว่าอร่อยขนาดไหน
ไม่
รสชาติมันหอมหวาน
ไม่ แกจะไม่มีทางป้ายยาฉันได้
ตอนแรกเราก็พูดอย่างนี้ เหมือนตอน full เราก็เราจะเอา full เดียว แล้วสุดท้ายก็คือ full เดียวไม่มีจริง เดี๋ยวเรามาดูกันว่า full เดียวไม่มีจริงจะใช้ได้กับพี่นกหรือเปล่า หลังจากที่เขาจบ full แรก เนาะ เขาเป็นพลเมืองดี อ๋อมีตะปูด้วยนะระวัง
ตอนเราขึ้นเหมือน เหมือนทอมมี่มันแล้วทันทีแล้ว
นี่แหละ
ตอนขึ้นค่อยถ่าย ตอนลง
ตอนนี้เรากำลังจะ downhill ไปเรื่อยๆอยู่ โฟกัสกับระยะขาด้วย เพราะว่าไม่งั้นอาจจะเจ็บได้นะครับ ตรงนี้ระวังนะฮะ
ถนนสวย
สวยนะ
ถนนสวย
นี่ ไปเลยจะถ่ายไว้ให้ ไปสวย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 โอเค อากาศดีครับวันนี้ เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการแล้วตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศไว้เมื่อวาน นะฮะตอนที่เรามาถึงช่วงหกโมงก็คือ เย็นสบายนะครับรู้สึกถึง ความเย็น นะฮะแต่พอเรา warm up เรียบร้อยปุ๊บตอนนี้ก็คือ ร้อน <laughs> อ่า พยายาม ก้าวขาสั้นๆอยู่นะครับแล้วตอนนี้เอาจริงๆตัวเอง เข่าด้านขวา ยังไม่มีอาการอะไรณจุดนี้ ครับเดี๋ยวนี้อาจจะลอง ขึ้นสัก รอบนี้ดูก่อนว่าเดี๋ยวขาขึ้นจะมีอาการอะไรไหมหรือว่าตรงทางเรียบจะเกิดอาการหรือเปล่า
เหรอ
น้องหมวยน้องหมวย
น้องหมวยเมืองอะไร
เมืองยศค่ะ
อ๋อเมืองยศ
น้องหมวยเมืองยศ
ยโสธร
รับยโสเหรอเป็นคนยโส
ไปกินที่ไหนยังไม่รู้เลยนะเดี๋ยวพี่ก็บอกว่าซื้อ
มีทั่วประเทศอะ
ไหวนะ
พอได้
ไม่ไรเราเราเราผ่อนเหมือนกัน
เดี๋ยวค่อยมาถามตอนขึ้นอยู่
<laughs> ตอนลงเนี่ยต้องควรถาม เดี๋ยวตอนนี้เรายังล่าเริงกันได้เดี๋ยวดูตอนขึ้น ขาลงเนี่ยเรายังไปด้วยกันอยู่ เดี๋ยวขาขึ้นเดี๋ยวรู้
ขาขึ้นก็ทิ้งเราไปเลยนะ
รู้เรื่องครับ อ่า สภาพเขื่อนยามเช้า ครับวิ่งเหรอ เงียบจังเลยข้างหน้าสภาพยังโอเคนะ
ยังได้อยู่
สนุกไหม
ยังได้อยู่
อ่ายังได้อยู่ดีมาก พยายามอย่า ปล่อยเร็วเกิน
ดันดันไว้ ไม่ได้ใช้แรงตัวเองเลย
อืม
ใช้แรง
พอได้
ถ่ายรูป
ยัง <laughs> เน้นถ่ายรูปอะเราเนี่ยใช่ไหม
ใช่
เน้นถ่ายรูปแหละใช่ไหม
ใช่
อืม อืม โอเคสู้ๆ ตอนนี้ น้ำก็ต้องเอามา ก็จริงๆการวิ่งระยะไกล เกลือแร่และน้ำขาดไม่ได้นะครับ นอกจากเตียวพลังงานที่จะต้องใช้แล้ว นะ
อยากรู้มันถึงจัง ทำไมเงียบจัง
เขาหายไปไหนสู้ๆครับสู้ๆเก่งมากครับ บางแสนสู้ๆเขาใหญ่ร้อยไมล์สู้ๆ เนี่ย ซ้อมซ้อมรอร้อยไมล์เรียบร้อยแล้ว
กลับมาเขาได้ยินหมดเลย
<laughs> ไว้กลับตัวที่ลานจอดรถได้ใช่ไหมเพราะเดี๋ยวเราไปไม่ถึง
เราจะวิ่งไปไหนใช่
ถ้าถ่ายจะย้อนมากจะมองไม่เห็นเขื่อน
ถ่ายต้องถ่ายจากตรงนั้น
เนี่ย มาเข้าแถวเรียงหนึ่ง
เข้าตรงนี้ป่ะ
ให้ให้หนุ่มนำไปเราจำ
อีหนุ่มนำ
ไม่เคยไม่เคยวิ่งรูทนี้ เขาปล่อยตัวตรงไหนนะ
ไม่ใช่เจ็บเรียกเลยนะ
เจ็บเหรอ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ ไม่ใช่คนเป็นตะคริวเลยอ่ะ แต่ไม่ได้เป็นนะ
เราวิ่งมาถึง ลานจอดรถ เขื่อนขุนด่านปราการชลแล้วอันนี้ก็เป็นจุดที่ สัปดาห์ที่แล้ว ขุนด่านมาราธอน ตรงนี้ มีน้องมาต้อนรับด้วย เมื่อกี้เราอยู่ข้างบนนู้น ตอนนี้เราลงมานี่แหละ สวยนะ โอเค มาถึง มาถึง checkpoint แล้ว ถึง checkpoint แล้ว
ไปฉี่ก่อน ก็ต้องกดอยู่นาฬิกาไหม
ฮะไม่หยุดก็ได้แล้วแต่จะได้ดูเวลาจริง มาถึง checkpoint แล้วนะครับ สวยนะ ดูใหญ่โตมาก
พี่แล้วเรามาจากตรงนั้นเหรอเมื่อกี้
ปัญหาคือ เมื่อกี้เราอยู่บนนั้น ใช่ เราอยู่ตรงประตูน้ำข้างบนนั้น แล้วเราวิ่งลงเขามา แล้วเราก็มาตรงนี้ เนาะ ครับ คุณได้ เราก็มาถ่ายรูปกัน
โอเค หนึ่ง
กล้องนั้นอยู่นั่น
หนึ่งสองสาม
แฟนเราอยู่ไหนอะแฟนเราอยู่ไหน แฟนเราอยู่นี่
แฟนทำไมไม่อยู่ใกล้ๆกันคู่กันก็ได้นะ
อ่า
ไม่เซ็นเซอร์ภาพค่ะหนึ่งสองสาม
<laughs> ถ่ายรูปเสร็จป่ะ
ไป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 
เราไปกันต่อ
อ๋อพี่นุ๊กให้ กดอยู่นาฬิกา
กดสิเพราะอย่าลืมถ่าย
ตัวที่ตึงๆ
ไม่ได้กี้ลงมาหัวใจยังมีขึ้นเลยนะหมวยของที่ยังโซน
เดี๋ยวเดี๋ยว
โซนสองเลย
<laughs> หมวยบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขาขึ้นรู้กัน
ไม่ เฮ้ยขาลงมันไม่ค่อยได้ใช้แรงอ่ะพี่นุ๊ก
ใช่
อ๋อเหรอคะ
รถ ขาเบียดเหรอ
เริ่มล้ม ไม่ได้เบียด เริ่มทะเลาะขาตัวเอง เบียดเอง เอาไปไม่ถึงแค่นี้
อ่ะ นี่แก๊งบางแก๊งบางแสน
อีหนุ่มนี้ขนาดกางเกงนั้นไม่ช่วยอีกเหรอ
เขาเริ่มเบียดแล้วนะพี่ เขาเริ่มเสียดสีแล้วนะ
อ่า
เราต้องทันเขาตินมา อีพวกร้อย
ไม่วิ่งเร็วนะ
ไม่เร็วนะเจ็ดห้าด้วยข้างหลังเนี่ย
เรียงเรียง เรียงเดียวเรียงเดียว
เรียกเกี่ยวกับเรียกหนึ่ง
เรียงหนึ่ง
แถวตอนเลี้ยงหนึ่ง
เอาตอนเรียงหนึ่ง
เดี๋ยวหน้ากระดานเรียงเดียว
สวยตรงไหนเนี่ย เสื้อพี่แนบกับตัวแล้วเนี่ยเปียกหมดแล้วเนี่ย
เปียกเหมือนกัน เปียกแล้ว อ่า คิดซะว่าบางแสนสี่สิบสองเนาะ ลงจากสะพานชลมาศ เข้าสู่เนินนาจา ถ้าเรา ลงสะพานเจ็ดโมงเราก็จะเจอแดดแบบนี้ แล้วก็เนินแบบนี้ สู้ๆนะครับ
ตายก่อนจะไม่มีแรงขา
ไปกันต่อไป จ็อกซอยขาสั้นๆนะครับขาเก้าทีทีครับเก้าทีทีโน้มตัวไปข้างหน้าช่วยประหยัดพลังงานได้ครับ ไป เราจะได้หัวใจด้วยนะ หัวใจรับปอด เสียงอันร่าเริงเมื่อสักครู่นี้ไปไหนแล้วครับ
เหลือแต่เสียงหอบ
<laughs> เนี่ย สภาพเลย ซี เอ็น เอ็กซ์ ดันทุกเนิน เดินทุกเนิน เขาเงียบจังเขาเหงาไม่มีเพื่อนไง ปกติหมวยจะอยู่ด้วย
พี่หนุ่มหมวยตามเก็บแล้วนะ
ปล่อยปล่อยนางไป ชันมากอะตอนเนี้ย ชันจริงนะ ชันประมาณนึง สนุกแหละ สายอันตราเขายังไปต่อกันไหวเขายังคุยกันกันนุ่งกันนิ่ง ปีที่แล้วเราทำไว้ประมาณสิบสี่โล ปีนี้จะได้ไหม หัวใจพุ่งมากเลยอ่ะ โซนสี่ละ ได้อยู่ ฮู้ นะ อ่ะเรามาดู กลุ่ม นักวิ่งฟุลแรกของเรากันพี่นกเป็นไงครับ
ก็พอไหวนะก็หืดอยู่
อ่าปีนี้มาเป็นปีที่สองแล้วสำหรับเนินนี้
ครั้งที่สาม
ครั้งที่สามอ่าชอบไหม
โอเคนะ
สบาย เดาได้เลยว่าเขาสามมุก ก็เล็กนิดเดียว ใช่ไหม
เคยไปขึ้นแล้วเขาสามมุกก็โอเค
อ่า อืมมาขิงด้วยเดี๋ยวเรา
เนินนาจาต่างหากล่ะที่หนัก
อ่า
มันขึ้นตรง
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะบันทึกมันจริงไว้ด้วยว่าจะยังไง <laughs> นี่ น้องหมวยยังบอกว่ายังยกให้ ซี เอ็น เอ็กซ์ เป็น the best อยู่สำหรับเนิน
แต่ว่าประทับใจค่ะอากาศดี
อืมอากาศดีนะวันนี้แดดมาไวครับไหนเรามาดู
มาครั้งแรก พี่ตินสิคะ
เพื่อนสาวของพี่นกซีพี่ตินเป็นไงครับเนิน
โคตรแหกค่ะ เนินหอบหมา
<laughs>
โอ้
หอบ
ใช
ยหัวใจห่ัวใจนางไม่ขึ้นนะจ๊ะ
อืม
ประมาณร้อยยี่สิบสามอ่ะ
อ่าเพราะว่าแข็งแรงแข็งแรงมากเพราะว่า
โอ้ยบ้าบอ ร้อยห้าสิบ
สังเกตว่าสามารถดันเนินขึ้นมาได้เรื่อยๆโดยที่เดินน้อยมาก เดินน้อยมาก อ่ะสามมุกสบายกำลังไป รอบที่สองครับเป็นขึ้นลงเนินรอบสองตอนนี้แดดมาเต็มๆแล้วนะฮะสาวๆก็เริ่มต้องใส่หมวกกันแดดกันละ นี่ อ๋อ
มีแมวด้วย
อืมเขาพาแมวมาเที่ยวอ่ะเมื่อกี้เนี่ย โย
ก็คิดว่าวิ่งอันต้าอยู่หรอ
แต่เขาก็ไป step นี้นะ
ใช่
ไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ
อะไรเงี้ยครับ ไป
อ่ะ ดูเอา เนินแรกที่เลี้ยวขึ้นมาก่อนขึ้น คุณด้าน มีการดันเนินครับ นี่ขึ้นรอบสองละ นี่จะเดินใครจะไปก็ไป
เออ
ยังไม่หยุดเลยนะ
ไปก่อนเลย
ไป ไป ไม่เหมือนขาลงเลยอ่ะ
เออเงียบกริบ
ขาลงนี่ร่าเริงกันจัง เรายังเหลืออีก เราผ่านมาครึ่งทางแล้วเราผ่านจุด จุดพักรถมาแล้ว เยี่ยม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 แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง สุดยอดสุดยอด ทางนี้ทางนี้ ไป มาเร็วบางแสนสู้ๆบางแสนสู้ๆอินดี้มาแล้วอินดี้ เยี่ยมมากดูว่าแฟนเราอยู่ไหม ยังได้อยู่ สิบสี่โลนะครับ ไปยืดเหยียดกันครบแล้วนะครับวันนี้สำเร็จไปได้ด้วยดี
สี่โล
สองชั่วโมงนะครับสองชั่วโมงในการขึ้นเนิน ซ้อมเนิน สองชั่วโมงกำลังดีเลยอ๋อ นี่
หมดยัง
ต้องการน้ำเปล่า
อยู่ไหน โอเคเราจะได้ลอง
อืม โอเค ถึง station ละ เดี๋ยวนะ เติมน้ำ และ
นี่ โลเดลี
นี่ลงนะ
่
อ่า หลังวิ่งเสร็จครับเติมโปรตีนทันทีครับหนึ่งซองมี โปรตีนอยู่ เท่าไหร่เอ่ยตัวนี้
สิบสี่กรัม
สิบสี่กรัมโปรตีนนะครับ ก็เสริม สร้างได้เลย
sugar free cholesterol free แล้วก็ fat free
อ่าโอเค ก็ วิ่งเสร็จเติมโปรตีนกันหลังวิ่งนะครับร่างกายจะต้องไม่ขาดโปรตีน
เติมแดดๆเลยนะคะพี่
อืม
ใช่เติมเดี๋ยวเราไม่ไปกินล้มๆเลย
กางเกง กางเกงก็แบบดูดแสงมากเลย
นักวิ่งอันต้ากลัวแดดที่ไหน
กลัวค่ะ อย่าไปอย่าไปอย่าไปหลงเชื่อนะคะ ใครบอกไม่กลัว
วันนี้ เดี๋ยวเราไป ยืดเหยียดกัน ถือว่า Mission Complete ครับ พามาดันเนินที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ก็ เราปิดคลิปไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวพักก่อน <laughs> ไปยืดก่อนนะครับ ต้องยืดต้องยืดให้พอเนาะไม่งั้นเดี๋ยวบาดเจ็บครับ โชคดี